สวัสดีครับ นักเรียนทุกคนนะฮะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .สี่ ด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ เรื่องนะฮะการเขียนโปรแกรมอย่างง่ายด้วยโปรแกรม Scratch นะครับ อาทิตย์ที่แล้วนะครับ เราก็คุยเรื่องโปรแกรม Scratch ไปแล้วนะครับ ว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ลักษณะเป็นยังไง นะครับ เรามาดูว่าวันนี้เราจะใส่ข้อความและเสียงของโปรแกรม Scratch อย่างไร นะครับ อ่ะเรามาดูต่อนะ การเขียนโปรแกรมภาษาคอมพิวเตอร์ Scratch เบื้องต้น คือการเขียนสคริปต์นะครับ ให้ตัวละครแต่ละตัวรวมทั้งฉากทำงานร่วมกันนะครับ โดยที่ตัวละครแต่ละตัวรวมทั้งฉากสามารถมีได้หลายสคริปต์หรือไม่มีสคริปต์ก็ได้ สคริปต์หมายความว่าอะไรนะครับ สคริปต์ก็คือสิ่งที่เราเขียนให้ไปนะครับ อย่างเช่นให้เขา ขยับ ให้เขาตีลังกา ให้เขา นอน ให้เขาเดินนะครับ ให้เขาวิ่ง อันนี้คือการเขียนสคริปต์นะครับลงไป นะครับ อ่ะการเขียนโปรแกรม Scratch นะครับ การกำหนดวัตถุประสงค์หรือปัญหา วันนี้เราจะให้ตัวละครพูดว่าสวัสดีประเทศไทยนะครับ สวัสดีประเทศไทยนะครับ การวางแผนการแก้ปัญหานะครับ ต้องออกแบบซอฟต์แวร์อย่างชัดเจนและนำไปเขียนโปรแกรมภาษาคอมพิวเตอร์ Scratch นะครับ การวางแผนของเราต้องประมาณนี้นะครับ การออกแบบซอฟต์แวร์ออกแบบโดยใช้ผังงาน นะครับ อ่าใช้ผังงานก็คือเป็นตรงนี้เลยนะครับ ข้างล่าง flowchart นี่นะครับ เริ่มต้นนะครับกำหนดข้อความสวัสดีประเทศไทยให้แก่ตัวละครนะครับ ตัวละคร sprite ที่หนึ่งนะครับ แสดงข้อความสวัสดีประเทศไทยถือว่าสิ้นสุด อันนี้คือเราวางแผนนะนะครับ ให้ตัวละครพูดแค่ว่าสวัสดีประเทศไทยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูโปรแกรม Scratch กันดีกว่า แป๊บนึงนะครับ อ่า นะเรามาดูโปรแกรม Scratch กันนะครับ เปลี่ยนภาษาก่อนให้เป็นภาษาภาษาไทย นะครับ เป็นภาษาเป็นภาษาไทยก่อน อ่า ตัวละครเราอยู่ฝั่งนี้ นะครับ ไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่านะ อ่า ตัวละครอยู่ฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ต้องเอาตัวคุณครู อ่า อันนี้แป๊บ ดำแป๊บ อ่ะ โอ้ครูเล็กนิดนึงฮะ โอเค อ่ะ นะครับ ตัวละครเรานะครับนี่ตัวแมวนี่นะครับจะให้ตัวละครนี้พูดว่าสวัสดีประเทศไทยนะครับฝั่งนี้จะเป็นโค้ดคำสั่งนะครับมีเคลื่อนไหวมีรูปลักษณ์มีเสียงมีเหตุการณ์ควบคุมตัวจับตัวดำเนินการตัวแปรแล้วก็บล็อกของฉันนะครับฝั่งนี้จะเป็นบล็อกคำสั่งทั้งนั้นเลยนะครับเราจะให้ตัวละครของเรานะครับให้ตัวละครของเรา พูดคำว่าสวัสดีประเทศไทยนะ สองวิแล้วก็หายไปนะครับประมาณนี้นะเราก็แค่ให้ตัวละครดึงดึงคำสั่งนะครับ พูดสวัสดีสองวิแล้วก็หายไป ถูกไหมอ่าถูกไหมอันนี้คือคำสั่งเดียวนะอันนี้คือคำสั่งเดียวนะครับอ่าไม่ต้องลากอะไรมาเลยให้กดตรงนี้ เมื่อพูดสวัสดีแล้วก็สองวิหายไปใช่ไหมครับ อ่าเราพิมพ์ไปเลยฮะสวัสดี ประเทศไทย อ่าสวัสดีประเทศไทยนะครับค้างไว้สองวินาทีอ่า แล้วก็กดพูดดับเบิลคลิกไปสวัสดีประเทศไทยนะครับค้างไว้สองวินาทีแล้วก็หายไป อ่าประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูต่อ นะ <coughs> เรามาดูต่อนะครับ <coughs> อันนี้คือคำสั่ง ที่ อ่าไม่ใช่คำสั่งที่เรากำหนดวัตถุประสงค์ไว้ก็คือให้ตัวละครพูดแค่ว่าสวัสดีประเทศไทยนะครับแค่นั้นเองสิ้นสุดแล้วนะครับอันนี้คือเป็นไปตามเงื่อนไขที่เรากำหนดไว้ตั้งแต่แรกนะครับ ต่อไป เรามาจะมาดูนะครับ ขั้นตอนการเขียนโปรแกรมด้วยโปรแกรม Scratch นั่นเองนะครับขั้นตอนการเขียนโปรแกรมด้วยโปรแกรม Scratch นะครับเราจะไปดูตรงนี้เป็นวิดีโอนะครับเป็นวิดีโอ เดี๋ยวมาดูกันนะครับแป๊บนึงนะ วิธีการคำนวณป สี่ นะครับเรื่อง เห็นไหมครับเขาบอกว่าให้เลือกบอกคำว่า say hello นะครับออกมานะครับ หรือเมื่อกี้แหละนะครับพูดนะคำว่าสวัสดีนะครับแล้วเรียกออกมาให้พิมพ์ข้างในว่าสวัสดีประเทศไทยนะครับ อืม คลิกบอกพื้นที่เพื่อประมวลผลครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลย และ sprite หนึ่งนะครับเจ้าตัวแมวก็พูดว่าสวัสดีประเทศไทยเหมือนที่เมื่อกี้ที่ครูทำให้ดูเลยนะครับ เหมือนเป๊ะเลยนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าเลือกไฟล์แล้วก็ดาวน์โหลด to your computer นะครับ เพื่อเป็นการบันทึกอ่าอ่ะวิดีโอนี้ก็จะเป็นวิดีโอสร้างความเข้าใจนะครับอ่าสร้างความเข้าใจเมื่อกี้อ่าที่ครูทำให้ดูนะครับ เหมือนกันเลยนะ แต่แค่คนละภาษากัน คนละเวอร์ชันนะครับ เดี๋ยววันอื่นจะหาเวอร์ชันเก่ามาให้ดูนะ แต่ตอนนี้เวอร์ชันเก่าหาโหลดลำบากนะ แต่เวอร์ชันใหม่ก็ดีนะ ภาพสวยกว่า แล้วก็คำสั่งเยอะกว่านะครับอ่ะการเขียนโปรแกรมให้มีเสียงนะครับ เมื่อกี้มีภาพ say hello แล้วนะครับ say hello แล้วอ่าเราเขียนให้มันมีเสียงด้วยนะครับ จะทำยังไงนั่นเองทำยังไงนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ต้องการให้ตัวละครพูดว่าสวัสดีประเทศไทยและมีเสียงเหมียวนะครับ เสียงแมวนั่นเองนะฮะ แล้วก็การวางแผนนะครับ การแก้ปัญหา ต้องออกแบบซอฟต์แวร์อย่างชัดเจน และนำไปเขียนโปรแกรมภาษาคอมพิวเตอร์ Scratch นะครับ การออกแบบซอฟต์แวร์นะครับ ออกแบบโดยใช้ผังงานนะครับ อ่า นี่ข้างล่างนะครับ เป็นผังงานนะครับ มีเริ่มต้นแล้วก็มีสิ้นสุดนะครับ ตรงกลางนะครับ รับข้อมูลเข้ามาว่ากำหนดข้อความสวัสดีประเทศไทยให้ตัวให้แก่ตัวละครนะครับ รับข้อมูลเข้ามาแล้ว แล้วก็ทำให้เขาให้เรียบร้อยนะครับ สอง กำหนดคำว่าเหมียวให้แก่ตัวละครนำเสียงอะนะให้เสียงให้แมวพูดว่าเหมียวนะนะครับ ให้แก่ตัวละครนะครับ ตัวละครสไปหนึ่งจะแสดงข้อความสวัสดีประเทศไทยและเปล่งเสียงคำว่าเหมียวออกมานะครับ มาดูว่าเราจะทำยังไงนะครับ <coughs> มาดูว่าทำไงกันอ่ะดูนะอ่ะเรามาดูตรงนี้นะครับ ตัวละครเรานะครับ มีพูดว่าสวัสดีประเทศไทยแล้วใช่ไหมอ่าพูดว่าสวัสดีประเทศไทยแล้วนะครับนี่สวัสดีประเทศไทยแล้วนะครับ แล้วเขาจะให้พูดว่าเหมียวด้วยนะครับ แล้วก็เสียงไปที่เสียงนะครับ แล้วก็เล่นเสียงออกมาอ่าเล่นเสร็จจนจบนะครับ <coughs> ร้องเหมียวนะเราจะหรือเราจะอัดลงไปก็ได้นะ เราจะอัดลงไปก็ได้นะ แต่ว่าให้ร้องเหมียวก่อนนะครับ แล้วแล้วเขาพูดคำว่าสวัสดีประเทศไทยสองวิแล้วก็เหมียว ครูครับทำไมไม่เห็นเหมียวเลย อ่า ลองลองใส่ตรงนี้ดูครับ ลองทำดู นะ อือ นี่เมื่อคลิก นะครับ ตรงนี้จะให้พูดว่าสวัสดีไทยแล้วก็สองวิแล้วก็จะเป็นเล่นเหมียวนั่นเองลองดิ มันดังนะอ่าเห็นไหมเมื่อกี้ทำไมถึงไม่เล่นนะครับเมื่อกี้ทำไมถึงไม่เล่นอ่ะโทษทีกลับมาที่เดิมก่อน นะครับ กลับมาที่เดิมนิดนึง เมื่อกี้ทำไมถึงไม่เล่นก็เพราะว่าเราไม่ได้ใส่อันนี้ลงไปครับ คำสั่งเมื่อคลิกนะเขาเรียกปุ่ม control นั่นเองนะครับเราไม่ได้ใส่เข้าไปนะครับมันจะเล่นแค่ข้างบนอันเดียวนะนักเรียนอันนี้เหตุผลว่าทำไมต้องใส่ เมื่อคลิกธงเขียวตลอดเวลาเพราะว่าเราต้องการจะเล่นทั้งชุดทั้งชุดมันนะครับ ทั้งชุดมันเลยนะครับเราต้องการเล่นทั้งชุดมันเลยนะครับเราก็จะ โทษทีเราก็จะ ต้องใส่นะครับเมื่อคลิกธงเขียวลงไป นะมันถึงจะเล่นทั้งชุดมันเองนะครับ อ่าอันนี้มันก็คือเล่นทั้งคู่แล้วนะครับเล่นทั้งคู่แล้ว เรามาดูตรงนี้นะฮะ เมื่อคลิกธงเขียวอ่ะเราคลิกปุ๊บ ตัวนี้ไทย นะเห็นไหมมีเสียงแมวแล้ว มีเสียงแมวแล้วเห็นปะ นะครับ อ่าต่อไป ต่อไป เออเราก็ลากบล็อกคำสั่งนะครับไปที่รูปร่างหรือลุกนะครับ อ่าลากบล็อกคำสั่งพูดสวัสดีมาต่อเข้ากับบล็อกนั่นเองแล้วก็เปลี่ยนคำว่าสวัสดีเป็นสวัสดีประเทศไทยนะครับแบบที่เราทำเมื่อกี้นะครับแล้วก็ลากเสียงเหมียวออกมา ไว้ข้างล่างอีกทีหนึ่งนะครับเริ่มสคริปต์ที่ธงเขียวนะครับอ่าที่สคริปต์ธงเขียวเสร็จปุ๊บมันก็จะร้องสวัสดีประเทศไทยแล้วก็เหมียวนั่นเองอ่าสวัสดีประเทศไทยแล้วก็เหมียวนั่นเองนะครับวันนี้เรามาเรียนรู้นะฮะ นะครับการใช้บล็อกคำสั่ง นะครับการเขียนสคริปต์นะครับอ่าให้ตัวละครทำงานตามสคริปต์ที่เราวางวางไว้นะครับที่เราวางไว้ให้ตัวละครพูดคำว่าสวัสดีประเทศไทยนะครับ แล้วก็ให้ร้องเมียวออกมานั่นเองนะครับแล้วก็มาดูคำสั่งอีกคำสั่งหนึ่งก็คือคำสั่งของ control นะครับ สั่ง control ก็คือคำสั่งควบเหตุการณ์นะครับเมื่อคลิกธงเขียวเนี่ยสำคัญนะครับสำคัญมากเลยนะครับ วันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับไม่มีการบ้านอะไรนะครับก็ให้เรียนไปดูนะครับ แล้วก็ ย้อนดูนะครับตั้งแต่ เรื่องแรกๆที่ครูให้ไปดูนะครับเพราะว่าวันที่น่าจะวันที่สิบหกนะฮะสิบหกถึงยี่สิบเอ็ดเนี่ยเราจะมีการสอบกันนะครับสิบหกถึงยี่สิบเอ็ดเราจะมีการสอบกัน ก็ป สี่ก็จะสอบในวันพุธไม่แน่ใจวันที่เท่าไหร่นะวันพุธหน้านู้นเลยนะครับ มีเวลาอีกอาทิตย์หนึ่งนะครับที่จะย้อนดูนะข้อสอบออกเสร็จแล้วไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายนะครับไม่ยากก็ไม่ง่ายนะครับก็อยากให้ นักเรียนไปย้อนดูนะครับให้เรียบร้อยส่วนคนที่ไม่สามารถทำได้จริงๆนะครับครูก็จะให้ทำย้อนหลังเอาไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะครับคนที่ไม่สามารถทำได้จริงๆก็ทำย้อนหลังเอานะครับถือว่า อ่า ไม่มีตัดคะแนนไม่มีอะไรนะก็คือทำย้อนหลังเอาสำหรับคนที่ไม่ว่างจริงๆนะครับขอให้บอกก่อนนะครับเดี๋ยวครูจะบอกเอ่อสอบ นะครับก่อนล่วงหน้าสักหนึ่งวัน นะครับว่าวันนี้ครูจะสอบวิชานี้นะพรุ่งนี้ครูสอบวิชานี้แต่ เน้นว่าเราต้องอ่านหนังสือนะครับอ่านหนังสือตั้งแต่วันนี้ได้แล้วนะครับเพราะว่าวันที่หกถึงวันที่สิบสี่ป สี่สอบแล้วนะครับป สี่สอบแล้วนะครับเน้นว่าอ่านหนังสือก่อน นะครับอย่าให้ถึงเวลาเราค่อยอ่านวันเดียวเงี้ยมันเราไม่รู้เรื่องเพราะว่าหนึ่งเราไม่เรียนที่โรงเรียน เราไม่ได้เจอครูสอนนะครับเราไม่เรียนที่โรงเรียนเราไม่ได้เจอครูสอนเราไม่เล่นคอมจริงๆนะครับ เราแค่ดูคุณครูทำให้ดูนะครับแต่ว่าเราไม่สามารถเล่นคอมเองได้จริงๆนะตอนนี้เราก็ ฝึกนะครับทำนะอยู่ที่บ้านหรือว่าดู ที่ครูสอนซ้ำๆนะครับเพื่อ ฝึกฝนตัวเองก็ได้นะครับก็ได้อ่าอันนี้ก็ฝากนักเรียน ทุกคนนะครับชั้นป สี่ทุกคนนะฮะ ตระหนักถึงความสำคัญของการเรียนด้วยนะครับ ตระหนักถึงความสำคัญของการเรียนด้วยนะครับถ้าไม่ได้จริงๆหรือว่ามันมีเหตุการณ์อะไรที่ ไม่สามารถเข้าสอบได้ก็ให้แจ้งนะครับครูประจำชั้นไว้ก่อนนะครับครูจะได้ล็อกรายชื่อไว้ว่า <coughs> มีใครที่ยังไม่ได้สอบบ้าง นะครับครูได้ตามสอบให้ที่หลังนะครับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับขอให้ทุกคนปลอดภัยจาก โรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับรอดพ้นจากเชื้อไวรัส โควิด สิบเก้า นะฮะ อย่าเป็นเลยทรมานนะครับเห็นเพื่อนๆครูเป็นก็ทรมานกันทุกคนเลยนะครับอย่าเป็นเลย นะครับตอนนี้รักษาตัวดีๆนะครับในวันนี้ก็ครูจะขอลาไปก่อนนะครับ หมาว่าวิ่งเร็วเลยสู้ลาไม่ได้เอาในนี้เรื่องจริงหมา นะครับเราว่าหมาวิ่งเร็วไหมเร็วแต่สู้ลาไม่ได้เพราะอะไร เพราะว่าลาไปก่อน <laughs> โอเคครับสวัสดีครับ